โอเค มา วันนี้นะครับเราจะมาทำ content สุ่มสไตล์ไหนเล่นสไตล์นั้นนะครับผม โอเคครับผมก็วันนี้เรามาอยู่ใน content สุ่มสไตล์ไหนเล่นสไตล์นั้นอีกแล้วนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นแบบนี้มานานแล้วนะก็ไม่รู้ว่าจะ เล่นได้หรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับผมแต่ก็จะพยายามนะจ๊ะโอเคก็มีเท่านี้แหละไม่มีอะไรมากมายครับผมไปเลย ไปสุ่มสไตล์กันเลย โอเค ตาที่แล้วเนี่ยเราก็ได้สไตล์ Ghost มานะแต่ว่าสไตล์ Ghost นี่รู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เล่นไม่ค่อยเข้ามือเลย อุ้ยเป็นสไตล์ใหม่มานี่น่าจะเป็นบัตรเต่านะ บัตรเต่าเหรอ ไม่ไม่เคยได้ยินชื่อนะ มันแปลไทยไม่ค่อยเข้าใจแต่ก็น่าจะเป็นสไตล์ใหม่มั้ง ไม่รู้เหมือนกันผมผมจำไม่ได้ว่าเคยสุ่มกันหรือเปล่าถ้าถ้าเคยสุ่มก็ จะไม่ได้เห็นนะ แต่ว่าถ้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 ายังไม่ได้สุ่มเนี่ยก็จะเห็นก็จะเห็นฉากนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลย แพ้ได้เลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็หนักดูสิโอ้ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ๊ะพูดคุณนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า อุ้ย อุ้ย ปึ๊บ มันปึ๊บ เบาปึ๊บหนักปึ๊บเคาน์เตอร์รัว เบาเฮ้ยหนัก หนักไปตันดอก ปัง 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 อู้ดักมาก จำไม่ได้ว่าเคยเล่นหรือเปล่านะแต่ว่าอุ้ยโคตรดักเลยแบบเนี้ย ไปกระเทาะไปเฮ้ย ปึ๊บเฮ้ยกระเทาะไป กระเทาะเปลือก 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 อุ้ย อุ้ยพาไปไปเออเออขอจะดอยอืมขอดูดอยอุ้ย เจ็ด สไตล์ใหม่เหรอ จำไม่ได้ว่าเคยเล่นนะ โอเคก็ผมสไตล์แรกก็ชนะไปนะดีมากสไตล์นี้แนะนำเลย โอ้สไตล์นี้ก็จะเป็นสไตล์ใหม่เลยนะใหม่เกียรติกล่องเลยสไตล์เอ่อ shotgun นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะเป็นสไตล์ใหม่เลยที่เข้ามานะครับผมโอ้สุ่มครั้งแรกก็ได้สไตล์ใหม่เลยดีมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลย โอ้โห โหโดนโดนมันจะสไตล์เดียวกันปึ้งมึงปึ้งแล้วก็ออก อืม เราเคาน์เตอร์ดิโอ้โห โอ้โห ปึ๊บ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  ปึ๊บโอ้โห พึ่งโอ้โหไม่ได้ คือเขาเล่นกันยังไงวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห อุ้ยเอาที่ขอ เฮ้ยเดี๋ยวก็ขอเอาตีหน่อยก็ยังดี กันกว่าจะได้เอาตีอ่ะแต่วันเนี้ย โอ้โหเฮ้ยไม่เป็นไรเราใช้เอาตีให้ดู อุ้ย พึ่งพึ่งพึ่ง พึ่ง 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 ขอเพื่อเอาตีอ่ะขอด้วย พึ่ง พึ่งแล้วก็ พึ่งคือขอด้วย อะไรบ้าง โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย เสียงบั๊กด้วย เยส เสียงเสียงบั๊กนะเอาเลยฆ่าฉันเลย สบายใจแล้วแค่นี้แหละ เฮ้ยอะไรวะน่ะ ทุกคนทุกคนทุกคนดูดิดูดิดูดิ โอ้โห อะไรวะน่ะ ตาย เดี๋ยวขออีกทีดิ เอาปืดโอ้โห โอล่าโอล่าโอล่า เนี่ยสุ่มต่อไป ก็โอเค จะสุ่มมาตั้งนานนะครับผมก็นานสักทีนะ สไตล์นี้ผมไม่รู้ว่าจะเป็นสไตล์ใหม่ไหมหรือว่าอะไรยังไงนะผมไม่เคยสุ่มได้นะครับเดี๋ยว เราไปเล่นกันเลยนะโหเสียเวลาเยอะมากนะครับผม ปึ๊บ ปึ้งโอ้ ปึ้ง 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 ปึ้งแล้วก็ ปึ๊บ บัดช้านะบัตรของเขา อันตี เอ๊ะตอนนี้จะเล่นไปแล้วหรือยังนะ เออตีแบบโลกหนปัง ยอมยอมสักทีเถอะ เออ ยอมจริงด้วยเว้ย โอเคครับผมวันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ดีกว่าคลิปก่อนนะที่เฟลไปหลาย สไตล์มากนะครับผมก็โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมได้เจอหลายสไตล์มากวันนี้สั้นๆอีกแล้วนะครับผมไปแล้ว